ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ F Auto Garage วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับกระบะสายแกร่งในตำนานที่หลายคนรอคอย กับ Toyota Hilux Revo รุ่นปี 2026 ที่ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของตระกูล Hilux ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่งสมรรถนะล้ำสมัยเทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายที่ไม่แพ้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลทำให้ Hilux Revo ยังคงเป็นผู้นำตลาดกระบะทั้งในไทยและระดับโลก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hilux Revo 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงสปอร์ตดุดัน ใช้การตกแต่งด้วยโครเมียมผสมสีดำเงา ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นตรงที่ดูล้ำสมัยฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเพิ่มความบึกบึน กันชนหน้าทรงใหม่ดูสมบุกสมบันเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและทางออฟโรด ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ในรุ่นสูงสุดช่วยเพิ่มความสปอร์ต บันไดข้างดีไซน์ใหม่เน้นการใช้งานจริง เส้นสายด้านท้ายถูกปรับให้ทันสมัยขึ้น ไฟท้ายเลดทรงใหม่พาดยาวดูโดดเด่นพร้อมโลโก้ Hilux Revo ที่ฝาท้ายอย่างชัดเจนกันชนหลังออกแบบให้แข็งแรงและรองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ได้เป็นอย่างดี เข้ามาดูที่ห้องโดยสาร Hilux Revo 2026 ยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่รองรับสรีระปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางวัสดุภายในใช้หนังแท้และวัสดุ soft touch เพิ่มความพรีเมียมคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางที่อัปเดตเรียลไทม์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เบาะหลังของ Hilux Revo รุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขวางและนั่งสบายมากขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางไกลมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และพอร์ตชาร์จไฟ USB-C สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ให้คุณภาพเสียงชัดเจนและเต็มอิ่ม ห้องโดยสารยังมีไฟ Ambient Light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทางให้แตกต่างจากกระบะทั่วไป ในด้านสมรรถนะ Hilux Revo 2026 มาพร้อมขุมพลังใหม่เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดถึง 224 แรงม้าแรงบิด 550 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดให้การขับขี่ที่ทั้งแรงและประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่า รวมถึงรุ่นไฮบริดดีเซลที่โตโยต้าเพิ่งพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD โดยระบบ 4WD มาพร้อมโหมดการขับขี่ออฟโรดหลายรูปแบบ เช่น Rock Mud Sand ที่ช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ง่ายขึ้นในทุกสภาพถนน ช่วงล่างแบบใหม่ถูกปรับจูนให้ทั้งนุ่มนวลและแข็งแกร่ง สามารถรองรับการบรรทุกหนักได้ดี พร้อมระบบกันสะเทือนที่ให้ความมั่นคงและความสบายในการเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยของ Hilux Revo 2026 ถือว่าจัดเต็มมาพร้อมชุด Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดครอบคลุมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ในการขับขี่จริง Hilux Revo 2026 ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ตอบสนองได้รวดเร็วและแรงพอที่จะใช้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ช่วงล่างดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำทำให้การเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูงมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ห้องโดยสารที่เงียบขึ้นช่วยเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Toyota Hilux Revo 2026 จะมีหลายรุ่นย่อย โดยราคาจะต่างกันไปตามอุปกรณ์และระบบขับเคลื่อน โดยประมาณรุ่นเริ่มต้น 2.4 ลิตร 2WD ราคาอยู่ที่ประมาณ 750,000 บาท ส่วนรุ่นกลาง 2.8 ลิตร ราคาอยู่ที่ราว 1,50,000 บาท และรุ่นสูงสุดแบบ 2.8 ลิตร 4WD พร้อมออปชั่นเต็มราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,300,000 บาท ซึ่งถือว่ายังคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถในการบรรทุก สมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ใส่มาให้ เมื่อสรุปภาพรวม Toyota Hilux Revo 2026 ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำตลาดกระบะได้อย่างมั่นใจ เพราะไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม แต่ยังเพิ่มความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยขั้นสูง ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการกระบะเพื่อใช้งานจริงจัง และคนที่ต้องการกระบะเพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายนี่คือ รีวิวเต็มของ Toyota Hilux Revo 2026 จากเรา F Auto Garage ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเราแล้ว พบกันอีกครั้งในคลิปหน้า